เดินเดกินเดอีนะเดินเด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 ลองไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Ton Or kitchen ในวันนี้ค่ะ พาทุกคนมาทำขนมโดรายากิจ้า นี่นะคะ ขนมโดรายากินะคะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นขนมหวานของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องมาจากญี่ปุ่นแน่นอนเลยนะคะ เราก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะ ขนมโดรายากิก็จะเจอในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนั่นเองนะคะ ซึ่งโดราเอมอนเขาก็จะชอบขนมโดรายากินี้มากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะต้นอ้อคิทเช่นนะคะ ก็เลยหยิบยกเมนูนี้ขึ้นมาทำแล้วก็มานำเสนอในวันนี้นะคะ เราจะทำเมนูโดรายากิแบบฉบับของต้นอ้อคิทเช่นกันนะคะ วันนี้เราไปทำกันเลยค่ะ ไปเลย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่ใช้ทำแป้งสำหรับทำขนมโดรายากิกันก่อนนะคะ ก็วันนี้นะคะอ้อใช้แป้งเค้กนะคะ เป็นบัตเตอร์เค้กนะคะ ยี่ห้อ ยู เอฟ เอ็ม นะคะ ใช้หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ก็ไม่ชอบหวานมากนะคะ เราถ้าใครหวานก็เพิ่มอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่วันนี้อ้อใส่แค่สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีนมข้นจืดค่ะ อันนี้ใส่แค่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำมันพืชค่ะ ใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ใส่น้ำมันพืชเข้าไปเพื่อให้เขาแบบว่ามีความนุ่มด้วยนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งของอ้อใส่สองช้อนชานะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ ใส่สองฟองนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวแป้งนะคะ ที่ใช้ทำขนมโดรายากินะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ของอ้อจะใช้ทำเป็นไส้นะคะ วันนี้เราทำเป็นไส้ผงมันม่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันนะคะ ตัวไส้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ นมข้นจืดนะคะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ผงมันม่วงนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นแป้งกวนไส้นะคะ แป้งกวนไส้อันนี้อ้อใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายก็ไม่ได้ใส่หวานมากนะคะ ใส่สามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวช่วยนะคะ ของอ้อใช้เป็นตัวที่เขาใช้ทำไข่ดาวอะค่ะ พิมพ์ไข่ดาวอะนะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบว่าได้ขนมที่เป็นชิ้นพอเหมาะพอดีสำหรับที่เราต้องการนะคะ อันนี้ใช้ตัวนี้มาเป็นตัวช่วย แล้วก็มีเนยนะคะ เนยเอาไว้ทานิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำตัวแป้งโดรายากิกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนนะ ไข่ไก่ลงก่อน ก็ตีไข่ให้แตก ใส่นมนะคะ ก็น้ำผึ้ง ใส่ของเหลวใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำมันพืช ก็น้ำเปล่านะคะ จากนั้นก็เริ่มเป็นของแห้งเนาะ ของแห้งก็จะมีแป้งนะคะ ก็จะใส่ตะแกรง ร่อนสักนิดนึง เผื่อเอาเศษเอาอะไรเขาออกนะคะ ถ้าไม่มีก็ดีไปเนาะ ไม่มีอะไร กิ้งโซดา ก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คือที่อ้อใส่น้ำตาลประมาณนี้ เพราะว่าในส่วนของตัวแป้งบัตเตอร์เค้กอะค่ะ เขาจะมีความแบบมีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ใส่เยอะนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานก็ปรับตามรสชาติที่ชอบได้นะคะ เพิ่มน้ำตาลได้ แง่ได้แล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ ได้แล้วในส่วนของแป้งโดรายากินะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวไส้กันค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวไส้กันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือนำทุกอย่างมาผสมกันนั่นเองนะคะ เอาอะไรลงก่อนหลังได้หมดเลยนะ อันนี้เอาเริ่มที่นมนะ นมข้นจืด ตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ เดี๋ยวคนไข่ให้แตกก่อนเนาะ แล้วก็เป็นแป้งกวนไส้นะคะ สุดท้ายเป็นผงมันม่วงนะคะ ใครชอบรสอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ วันนี้อ้อใส่เป็นผงมันม่วงนะคะ ถ้าใครชอบมันม่วงแบบจริงๆเลยก็นำมานึ่งนะคะ แล้วก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราหาเป็นแบบผงนะ เราใช้เป็นแบบผง โอเค ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเอาไปเคี่ยวไฟกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำไส้นะคะ ที่เราผสมไว้แล้วมากวนนะคะ ก็ด้วยการตั้งไฟจะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เอามา ใส่หม้อใส่กระทะที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกวนไส้กันค่ะ แล้วก็คนนะคะ ใช้ไฟเบาๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องใช้ไฟเบานะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องหมั่นคนอยู่เสมอนะคะ อันนี้นะคะ พอเขาเริ่มหนืดเริ่มจับตัวเป็นก้อนก็เป็นอันใช้ได้นะคะ นี่ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดเตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไส้เขาให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำในส่วนของแป้งโดรายากิกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็มาถึงขั้นตอนของการทำขนมกันแล้วเนาะ โอเค วันนี้เราเปิดเตาเราใช้เตาแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถใช้เป็นเป็นกระทะเทฟลอนที่บ้านได้นะคะ วันนี้ของอ้อจะเป็นกระทะใหญ่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่เนยลงไปก่อน เนยทาเนยก่อนนะคะ ทานิดเดียวนะคะ ไม่เยอะนิดเดียว หลังจากนั้นนะคะ ถ้าทุกคนมีแบบนี้ของอ้อนะ ก็จะใช้เป็นพิมพ์ไข่ดาวนะ ก็จะเอาเนยมาทารอบๆนะคะ เนยมาทารอบๆพิมพ์ หรือใช้น้ำมันก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมันติดพิมพ์นะคะ วันนี้มีหัวใจกับวงกลม อ่า ได้แล้วนะคะ ก็เราก็จะใส่แป้งที่เราผสมนะคะ อันนี้นะ ใส่ลงไป แป้งไม่ต้องเต็มกระบวยมากนะคะ สักประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะถ้าแบบแป้งเยอะก็จะหนาเกินไปนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีหลายๆพิมพ์ก็จะดีเนาะ กระทะใหญ่อะไรเงี้ย แต่ใครมีน้อยก็ทำเหมือนของอ้อก็ได้ ค่อยๆทำนะคะ ใช้บนกระทะทำบนกระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ จริงๆถ้าไม่ใช้พิมพ์ก็สามารถหยอดหยอดหยอดเป็นวงกลมได้เลย แต่เราว่าใช้พิมพ์ให้มันสวย ถ่ายรูปออกมาก็สวย เดี๋ยวนี้จะลองขยับนิดนึงก่อนนะคะ เพราะปกติแล้วขยับแล้วมันก็จะหลุดออกมาเลย แน่เห็นไหมได้แล้ว ถ้ามันจับเซตแล้วก็ นี่ไหมคะ ออกง่าย ทาเนยเยอะหน่อยอ่า ออกไปแล้วสองนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ถ้าเกิดมีการติดที่พิมพ์อ่ะ ออกไปแล้วสามกลับหน้านะคะ อ่า โอเค โอเค ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ นี่ก็ประมาณนี้สุกแล้วนะ สุกแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งโดรายากิของเรานะคะ มาใส่ไส้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ เอา เอาด้านที่มันไม่ค่อยสวยเนาะ ใส่ไส้มากน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ไส้ที่เราชอบนะคะ อันนี้อ้อก็จะใส่ คล้ายๆทำขนมปังเนาะ ใส่แบบนี้แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่ง เออ อีกแผ่นหนึ่งประกบนะคะ ประกบกันแบบนี้ นะ นี่นะคะ ก็จะได้ขนมโดรายากินะคะ แล้วก็แพนเค้กญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จัดจานจัดเสิร์ฟ นี่หัวใจ อันนี้หัวใจของเรา แป้งก็จะนุ่มมากเลยนะคะ อ้าว หกอีก นี่แป้งก็จะนุ่มมาก รับรองเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะประกบอีกชั้นหนึ่ง ใครแบบใส่ไส้เยอะๆก็ได้นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโดรายากิรูปหัวใจนะคะ ได้แล้วจ้า แบบนี้นะคะ ก็จะได้ขนมโดรายากินะคะ ฝีมือของเราเองนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย แป้งนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อย เย่ อันนี้เป็นตัวเปิดนะ <laughs>